เชื่อเถอะครับ หมาที่เห่าเก่งในเฟซ ชีวิตจริง เวลาเจอท่าน จะไม่มีหมาเกรียนตัวไหนเห่าต่อหน้าท่านแม้แต่ตัวเดียว แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นในเกรียนในเฟซ พวกแบบนี้เอาจริง นักเลงเวลาตีกัน พี่น้องจำไว้อย่าง ผมได้ประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่ง จารย์ ถ้ามันเดินวิ่งถือสปาร์ต้าชูมาอย่างนี้นะ จารย์ไม่ต้องวิ่งนะ พวกนี้ไม่ฟันหรอก แต่ถ้ามันถือกดมาอย่างนี้นะอาจารย์ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ขึ้นไปเลย พี่น้อง งูเห่าจะฉก ถ้ามันชูอย่างเงี้ย เตรียมหนีเถอะ นี่กูจะฉกแล้วนะ มันยังไม่ฉก ลองเหยียบปุ๊บมันหันกลับเลย ไม่แผ่แม่เบี้ย มันจัดการเลย นักเลงไม่ชูสปาร์ต้า นั่นแหละอันตรายพี่น้อง คนเห่าในเฟซอย่าคิดเยอะ ขยะสวะแบบนี้ แค่ turn off ก็จบชีวิตแล้วนะครับพี่น้อง แค่ turn off ก็จบ ปิดโทรศัพท์ หรือไม่ต้องอ่านโซเชียลจบเลย ชีวิตลำบากไหมอะ ข้าวยำ 10 บาทเหมือนเดิม ไตออ 15 บาทเหมือนเดิม น้ำมันรถขึ้นลงธรรมดาตามยุคสมัยรัฐบาล 22 บ้าง ถูกหน่อยก็ช่วงโควิด 17 บาท ธรรมดาทุกอย่างในชีวิตเหมือนเดิม ที่ไม่เหมือนเดิม เพราะเราวุ่นกับมันเกินไป เราวุ่นกับมันเกินไป อัลลอฮ์ให้มัน ให้เราทำงานดะวะห์กับมัน ไม่ได้ให้เอาเรา